เกาะไผ่ที่นี่คือชายหาดสวยสุดฮิปที่หากเพื่อนๆชอบมา Pattaya บ่อยๆแล้วแล้วก็คงจะเคยได้ยินมาบ้าง เพราะที่นี่อยู่ห่างจากเกาะล้านมาทางทิศตะวันตกเพียง 10 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่ในการดูแลของกองทัพเรือที่เปิดให้ประชาชนมาเที่ยวได้ และยังคงความสมบูรณ์ของธรรมชาติ เหมาะแก่การมาผ่อนคลายแบบไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายค่ะ บนเกาะนี้เพื่อนๆสามารถมา cool and chic ดำน้ำตกปลา ทำกิจกรรมชายหาดได้กันถึง 4 หาดด้วยกัน นั่นก็คือหาดหน้าบ้าน หาดตาตุ่ม หาดยาว และหาดรีอ้อเขาเก็บค่ารักษาสภาพแวดล้อมบนเกาะไผ่ด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยคนละ 50 บาท ส่วนชาวต่างชาติเนี่ย 150 บาทค่ะ สิ่งที่ชิลสุดๆบนเกาะนี้ก็คือการได้รับอากาศบริสุทธิ์ของทะเลแบบเต็มๆ เป็นส่วนตัวไม่วุ่นวาย สัมผัสกับธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์ โดยปราศจากร้านค้าและโรงแรม เหมาะกับทริปแบบไปเช้าเย็นกลับ อยู่ใกล้ๆแค่ Pattaya เองค่ะ
เกาะไผ่นะคะ ก็เป็นเกาะที่แบบเป็น private เป็นส่วนตัวนะคะ
Private ใช่
ก็จะไม่มีร้านขายของ ฉะนั้นก็ถ้าอยากมาพักผ่อนที่นี่ก็เตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่มเตรียมอาหารมาละกันเนาะ
ค่ะ เอาให้พร้อมเอาให้ครบใช่แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาเล่นกีฬาเล่นอะไรก็อย่าลืมอุปกรณ์กีฬาที่จะเอามาเล่นเพื่อสุขภาพกันที่เกาะนี้ด้วยค่ะ
และที่สำคัญถูกต้อง
และที่สำคัญแน่นอนสำหรับส
อ่า
คิดเหมือนกันใช่ไหมโอเค
าวๆ ถ้ากลัวผิวคล้ำแน่นอนค่ะ ครีมกันแดด
ค่ะ
อย่าลืมเตรียมมา และสำหรับที่นี่นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากมาค้างคืนนะ เขาบอกว่าเสียใจด้วยเพราะที่นี่อยู่ได้ถึงแค่4 โมงเย็นเท่านั้น
งั้นก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วสิงั้นเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
Oh, like baby, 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 no, like baby, baby, baby.